ฟ้าแลบนี่วาบเลย วับ
ข้อเดียวข้อเดียว ข้อเดียวอีกแล้ว ครูบอก
ข้อเดียวจะยาวมากเลยอาจารย์
ข้อเดียวสี่หน้ากระดาษ
ข้อเดียวจริงๆวันนี้ก็โอ้ยถ้าทำครั้งที่แล้วเป็นครั้งนี้ก็ทำเป็นเหมือนกันแหละ มันก็เหมือนกันแหละอ่ะทีนี้วันนี้จะเป็นฟังก์ชันคี่ครั้งที่แล้วฟังก์ชันคู่เนี่ย มันจะเริ่มจากมันไม่ใช่ศูนย์เนาะมันจะเริ่มจากอย่างเงี้ยมันจะเริ่มจากแบบว่า90หรือพายส่วนสอง ถ้ามันเป็นสัญญาณอย่างนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่เริ่มจากศูนย์อะที่ไม่ใช่จากจุดศูนย์นะเนาะโอเค แต่ถ้าฟังก์ชันคี่เนี่ย มันจะเริ่มจากศูนย์อย่างนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจำได้นะ กราฟเนี้ยมันคือกราฟไซน์ กราฟเนี้ยมันคือกราฟไซน์ แป๊บนึงนะ โอเค กราฟเนี้ยมันคือกราฟไซน์ฟังก์ชันคี่ก็เปรียบเสมือน ฟังก์ชันไซน์นั่นเอง เนาะทีนี้สูตรของมันสูตรของมันนะคะ ก็ฟังก์ชันเท่ากับซิกมา n เท่ากับ1ถึง infinity ทีนี้จะเป็น bn แล้ว
ไว้ก่อนกันอ่ะมันยังไม่บูดอ่ะเอานู่นนะเอาเศษอาหารตรงนู้นน่ะ
อะไรวะ แล้วก็ sin nx เนาะแล้วก็a 0ไม่มี b an ไม่มี แล้วก็ bn จะเท่ากับ2ส่วน pi integrate 0ถึง pi fx sin nx dx เนี่ย อันนี้คือสูตร อันที่แล้วหาเยอะกว่าอีก เพราะอันที่แล้วต้องหาทั้ง a 0แล้วก็ an ถ้าเป็นฟังก์ชันคู่ ใช่ป่ะ แต่ฟังก์ชันคี่หาแค่ bn ตัวเดียว ก็จบเลย ง่ายกว่าครั้งที่แล้วครูถึงบอกว่าแป๊บเดียวไงวันเนี้ย วันนี้แป๊บเดียวง่ายกว่าครั้งที่แล้ว มั้งนะ
โอ้โหโคตรง่ายเลยอาจารย์
ง่ายกว่าครั้งที่แล้วนิดนึงนิดนึงอ่ะทีนี้
คิดตั้งหลายวันยังคิดไม่ได้เลย
ข้อเดียวโจทย์ข้อเดียวพอครูจะได้ไม่รบกวนเวลาเราเยอะเนาะ โอเค โจทย์ก็จะแบบว่าเหมือนเดิมจงหาอนุกรมฟูเรียของ เขาก็จะให้รูปมาฟึบ ตรงมาก เขาจะให้รูปมา ปึ๊บ ก็จะเป็นแบบปึ๊บ ประมาณอย่างนี้ ประมาณอย่างนี้นะ สมมุติว่ามันเท่ากันอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นฟันเลื่อยเนาะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นลบพายแล้วก็พาย แล้วก็2พายอยู่ตรงนี้ อันนี้คือพายหนึ่ง ถ้าเราดูสมมติโจทย์ไม่ได้บอกนะ ฟังก์ชันคู่หรือฟังก์ชันคี่เราก็ต้องวิเคราะห์ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามันเริ่มจากจุดศูนย์ ถ้ามันเริ่มจากจุดศูนย์ เริ่ม จากศูนย์ถูกปะมันคือฟังก์ชันคี่ นั่นเอง เขาไม่ได้บอกเราก็ต้องรู้นะคะ แต่ครั้งที่แล้วคือครูบอกไปเลยจงหาอนุกรมฟูริเยของฟังก์ชันคู่ถูกปะ แต่ทีนี้ข้อสอบอ่ะ บอกให้เลยว่าครูไม่บอกว่าเป็นคู่หรือคี่ ให้คิดเอาเองอย่างนี้เนาะ หนูก็ต้องดูจากกราฟเอาอะนะว่ามันเริ่มจากที่ไหน โอเค ทีนี้ฟังก์ชันที่เขาให้มาก็คือ f(x) เท่ากับ x ง่ายๆ f(x) เท่ากับ x แค่นี้เอง โอเค เราก็มาวิเคราะห์เลยค่ะ เราก็มาวิเคราะห์เลย ก็ solution เลยนะ เราก็วิเคราะห์ก่อน ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันคี่ถูกปะ ก็ต้องใช้สูตรฟังก์ชันคี่ สูตรมันก็คือ ซิกมา n เท่ากับ1ถึง infinity บ้านครูก็ฟ้าร้อง หึ่มเลยเนี่ย ไฟดับหรือเปล่า <laughs> bn แล้วก็ sin nx แล้วก็ dx แบบนี้ โอเค ทีนี้หนูต้องหาอะไรก่อน หา bn ก่อน bn ก็คือ2ส่วนพาย integrate 0ถึงพาย <coughs> ฟังก์ชัน แล้วก็ sin x sin nx แล้วก็ dx คือมันก็จะคล้ายๆเดิมนั่นแหละเนาะ ทีนี้เราก็แทนเข้าไป ก็ฟังก์ชันของเรา มันคือ x ใช่ป่ะ เราก็แทนเข้าไปตรงนี้เป็น x ก็จะเท่ากับ2ถึง2ส่วนพาย0ถึงพาย x sin nx dx ซึ่งเหมือนเดิมเนาะ ก็คือตรงเนี้ยมันคิดไม่ได้ มันก็ต้องใช้อะไร ใช้ by part เนี่ยวิธีมันก็ค่อนข้างจะ fix อยู่นะ ก็คือคิดไม่ออกก็ต้องใช้ by part อะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมเลย โอเค ทีนี้เวลาใช้ by part ค่ะ ก็แทน by part integrate u dv เท่ากับ uv ลบ integrate v du มีใครรอห้องอยู่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้ u เป็นสิ่งที่ diff ง่ายๆ เพราะฉะนั้น u คือ x ไป du ก็คือ dx ส่วน v ก็จะคือที่เหลือก็คือdv ก็คือ sin nx dx เพราะฉะนั้น integrate dv ออกมาก็คือ integrate sin nx dx นั่นเอง integrate กับ diff ตัดกันจะเหลือแค่ v integrate sin ได้ cos ก็เป็น cos nx ไส้มันคือ n ก็ส่วน n ทำ step เดิมเลยเห็นเปล่า ทีนี้ก็แทนค่าเลย เพราะฉะนั้น integrate กลับไปแทนค่า integrate u dv ก็ u คือ x dv คือ sin nx dx เท่ากับ uv ก็คือ x cos nx ส่วน n ลบ integrate v cos nx ส่วน n du ก็คือ dx แทนค่าไปธรรมดานะ อ่ะ ทีนี้อย่าลืมเขียนขอบเขตให้เขาด้วยก็คือ0ถึงพาย ตรงนี้ก็จะเป็น0ถึงพาย ตรงนี้ก็จะเป็น0ถึงพาย ตัวแรกไม่ต้อง integrate แล้วแทนค่าเข้าไปได้เลยเนาะ แทนค่าพายเข้าไปที่ x นะคะ ก็จะได้พาย cos n พายส่วน n แทนค่าเข้าไปที่0ก็จะได้0นี่คือก้อนแรก ก้อนหลังครับ integrate cos ได้ลบ sin เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลบกับลบ sin nx ส่วน n ขอบเขตที่0ถึงพาย ข้างหน้าก็เขียนไปค่ะเฟิร์บเฟิร์บเฟิร์บส่วน n เนาะลบคูณลบได้บวก บวกกับแทนค่าพายเข้าไปที่ x นะ แทนค่าพายเข้าไปที่ x ก็จะเป็น sin n พายส่วน n แล้วก็แทนค่า0มันก็ได้0อยู่แล้วข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ฟังก์ชันนี้ออกมา ทีนี้เราก็ไปคิดตรีโกณมิติค่ะ cos pi ใช่ป่ะ แล้วก็ sin pi 0อยู่ตรงนี้ pi อยู่ตรงนี้ จุดนี้คือจุดลบ1 0 x เป็นลบ1 y เป็น0ข้างหน้าเป็น cos ข้างหลังเป็น sin แบบนี้นะคะ แสดงว่า pi cos pi cos pi ก็คือลบ1ลบ1 n อ่านปะ
ส่วน n
ลบ1 n แล้วก็ส่วนด้วย n
ส่วน n
เท่าไหร่อ่ะ
แล้วก็บวกกับ sin pi sin pi ก็คือ
ศูนย์
0
ศูนย์
บวก0เลขดีเห็นเปล่าจะหมดแล้วเนี่ยเลขมันค่อนข้างสวยนะ เลขค่อนข้างสวย แต่ทีนี้อย่าลืมว่า เราจะต้อง
โจทย์ไอ้ ตัวอย่างครูเลขมันค่อนข้างสวยแต่โจทย์ที่ครูให้มันไม่สวยอะ
<laughs> มันไม่สวยเหรอ โถโถโถ
แต่ข้อสอบไม่เคยสวยเลยจ้ะ
ใช่ใช่ใช่โอเคแต่เราต้องอย่าลืมว่า ค่าพายมันมีได้หลายค่าเนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันก็คือเหมือนเดิมเนาะครูก็จะให้มันเป็น พายแล้วก็ลบหนึ่งกำลัง n ส่วน n ทีนี้กำลัง n เนี่ยมาจากไหน ก็ถ้าย้อนกลับไปครั้งที่แล้วกำลัง n ก็คือมาจากถ้าพายเป็นเนี่ยถ้า n เป็นพายมันก็จะได้ลบหนึ่งถ้า n เป็นสองพายก็จะได้บวกหนึ่งเนี่ยสลับไปสลับมาแบบเนี้ย เนาะเพราะฉะนั้นมันก็คือกำลัง n เป็น ลำดับอนุกรม โอเค เราก็จะได้ตรงนี้ออกมานะ ยังจบแล้ว ตรงนี้คือได้ค่าออกมาแล้ว อันนี้คือค่าของอะไร คือค่าของ integrate sin nx dx แล้วก็0ถึง pi เนาะ ทีนี้เราเอากลับเข้าไปแทนใน bn ของเรา แทนใน bn อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ bn เท่ากับ2ส่วน pi แล้วก็ ตรงนี้ใช่ปะอ่ะ bn มันคือตรงนี้ใช่ปะเนี่ย อย่างเงี้ยใช่ปะ อ่ะเนี่ยคือ bn ตรงเนี้ยเราคิดออกมาได้คือเมื่อกี้ไง อ่ะคือเมื่อกี้ไง
แล้ว
ก็เราก็แทนไปได้เลย
เอาไม่ออก
ก็จะเป็น ลบหนึ่ง กำลัง n ส่วน n เอาพายมาเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็พายอ่ะ ครูเขียนตกไปตัวหนึ่งต้องอย่างนี้ด้วยอ่ะ โอเคพายกับพายตัดกัน พายกับพายตัดกัน เราก็จะเหลือแค่2ลบหนึ่งกำลังส่วน n อ่ะ เนี่ยเสร็จแล้วเห็นเปล่าทีนี้เรามาคิดแยกนะ เรามาคิดแยก ตรงนี้อาจจะมองยากใช่ปะเขียนใหม่เป็น2ส่วน n แล้วก็คูณอยู่กับลบหนึ่งกำลัง n ก็ได้ถูกปะ
แต่ไม่รู้แล้ว
นี้ถ้าครูให้ n เป็น1เอาที่แค่ยกเลขยกกำลังนะ เลขยกกำลังนะอ่ะถ้า n เป็น1 dn คือเท่าไหร่หนูก็ลองคิด n
ดึงเข้ามาไง มันสาดเพราะว่ามันห่างออกไป
อ่ะมันก็จะได้เท่าไหร่ มันก็จะได้ลบ 2 ส่วน
ลบสอง
n เพราะว่าลบหนึ่งกำลังหนึ่งได้ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งคูณสองได้ลบสอง ใครเปิดไมค์ปิดไมค์ด้วย โอเค อ่ะ ทีนี้ถ้าครูแทน n เป็น2อ่ะ ก็จะได้ ลบหนึ่งกำลังสอง ลบหนึ่งกำลังสองเพราะฉะนั้นลบหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งใช่ไหม
ก็เป็นหนึ่ง ได้หนึ่ง
ก็เป็นสอง
ได้สองส่วน n
ใช่ เอาใหม่ครูแทน n เป็นสามคุณก็จะสังเกตเห็นว่า ลบหนึ่งกับ
เรื่องนี้เท่าไหร่ตัวใหญ่เนี่ย
อืม
ก็จะได้ลบสองส่วน n ถ้า n เป็นสี่ ก็คือลบสองส่วน n
ก็ได้หนึ่ง
สองใช่แล้วก็จะเป็นสองส่วน n เพราะว่าหนึ่งกำลังสี่
ไม่ใช่สายไฟเราก็มีใช่ไหมไฟนะก็
ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็เป็นจุดจุดจุด
เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ก็คือ ทีนี้ให้เรามองถ้ามันเป็นเลขคู่เลขคี่มันจะมีลบเห็นว่า
ติดลบ
ถ้ามันเป็นเลขคู่มันจะเป็นบวก เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยลำดับของมัน ทีนี้แทนค่าเลยค่ะจะได้ fx เท่ากับเขียนไปก่อนเขียนสูตรเขาไปก่อน n เท่ากับ1 infinity bn sin
เก็บเลย
nx อันนี้คือสูตร
ตัวก็เก็บเลย
เพราะฉะนั้นแทนค่าเข้าไป bn ก็คือเท่าไหร่เดี๋ยวขอย้อนก่อน bn ก็คือเราก็จะต้องไล่ไปตั้งแต่1 2 3 4 5 6เพราะ
เรา
สูตรมันบอกว่าตั้งแต่1เป็นต้นไปจนถึง infinity
เนี่ยท้องล่างนะ
ฟังก์ชันของเราเนี่ยก็จะได้แทนค่าเข้าไป ถ้า n เป็น1ก็จะได้2ส่วน n
สอง สองส่วน n
sin nx ถูกปะ2ส่วน n sin nx ซึ่ง n กับ n ก็จะตัดชึบๆแล้วก็
ลบสองส่วน n
ถ้า n เป็น2ถ้า n เป็น2
ก็ได้สองส่วน n
n เป็น 2 ได้เท่าไหร่
ยิงส่วนเรียนด้วย
ได้ 2ส่วน
สองส่วน n
n แล้วก็
sin
sin
nx
nx ถูกปะ แล้วก็เนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆแต่อย่าลืมตรงนี้
ครับ
n เป็นตรงนี้ n เป็น1ใช่ไหมครับ ตรงนี้ n เป็น2ใช่ไหม
สอง
แล้วก็ถ้าสมมติเป็น3ก็ลบ2ส่วน n
ลบสอง
sin nx เนี่ยไปเรื่อยๆถ้าเป็น4ก็
เรื่องอะไร
บวก2ส่วน n ก่อน
เรื่องอะไร
บวก 2ส่วน n sin nx อันนี้ที่ x เป็น 3อัน
โอ้ย
n สี่
นี้ที่ n เป็น4ทีนี้ถ้าเราเขียนให้มันสวยๆเนี่ยถ้าเราเขียนให้มันสวยๆเราอาจจะ ดึง2 ออกมา
ทิ้งเลยทิ้งเลย
เราอาจจะดึง2ออกมานอกอันนี้ได้ฟึบดึงออกมา ข้างในของเรานะครูจะเอา n เข้าแทนที่ในนี้ด้วยนะ
ไม่รู้ว่า อืม
อย่างนี้ด้วยนะ ดึง2ออกมาใช่ปะข้างในก็จะเหลืออะไรข้างในก็จะเหลือ ลบหนึ่งส่วน n sin x เพราะฉะนั้นครูแทนหนึ่ง n เป็นหนึ่งใช่ป่ะครูแทน n เป็นหนึ่งใช่ไหม อ่ะครูแทนตรงนี้นะนี่นะนี่นะแทนนี้นะแทน n เข้าไปให้หมดเลยนะ อ่ะครูแทน n เป็นหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งถูกปะ
ส่วนหนึ่ง
ก็จะตัดออกไป จะทำรัดก็ไม่ได้เดี๋ยวกลัวงงอ่ะทำเต็มเต็มนี่แหละโอเค
ได้อาจารย์เอาเต็มๆแหละ
ฮะ เออทำเต็มเต็มแหละเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงอ่ะ
เดี๋ยว คราวที่แล้วงงนั่นแหละ
ใช่ป่ะมันรัดใช่ไหม
ใช่หนูงง หนูบอกแล้วหนูจำไม่ได้
<laughs> ทำเต็มเต็มทำเต็มโอเคโอเค อ่ะดึงสองออกมานะข้างในเหลือลบหนึ่งส่วน n sin nx อ่ะตรงนี้ดึงสองออกมาก็เหลือหนึ่งส่วน n sin nx อันนี้ดึงสองมาลบหนึ่งส่วน n sin nx แล้วก็บวกหนึ่งส่วน n sin nx อ่ะทีนี้แทนค่าเข้าไปแทนค่าเข้าไปนะค่อยๆทำแทนค่าเข้าไป n เป็นตรงนี้อ่ะอย่างนี้นะแทนค่าเข้าไปก็จะได้ สองวงเล็บ หนึ่งส่วน
หนึ่ง
ลบหนึ่งส่วนหนึ่ง
หนึ่ง
sin หนึ่ง x
ไอ หนึ่ง x
เออแทนไปเลยแบบนี้จะได้ไม่งงอ่ะแทนเป็นสองก็หนึ่งส่วนสอง sin สอง x เห็นป่ะ
หนึ่งสอง x
ลบหนึ่งส่วนสาม sin สาม x เออบวกหนึ่งส่วนสี่
ไอสาม x
sin สี่ x มันจะปิดวงเล็บไม่ได้ครูขอโทษมันจะต้องเป็น infinity ถูกป่ะมันจะต้องบวกไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้เป็นบวกต่อไปก็ต้องเป็นลบใช่ไหมแล้วก็ไปเรื่อยๆ
จุดจุดจุด
อันนี้เป็นบวกต่อไปก็ต้องเป็นลบอ่ะไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงจะปิดแบบนี้ โอเค เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยแต่ว่าจะทำให้มันสวยหน่อยก็ตัดนี่ไงเออใช่ก็จะเป็นลบ
ตัด ตัด
sin x เห็นไหมแล้วก็บวกหนึ่งส่วนสองหรือคูณเข้าไปก็จะเป็น sin สอง x ส่วนสอง ลบ sin สาม x ส่วนสามบวก sin สี่ x ส่วนสี่ลบไปเรื่อยๆจนถึง
ตัด
infinity อันนี้คือคำตอบ เสร็จละเนี่ยคือ อนุกรมคำว่าอนุกรมคือเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยสลับไปมาให้เราหา ว่ามันสัมพันธ์กันยังไงอย่างเช่นที่ครูบอกว่า1 3 5 7 9ตัวต่อไปจะคืออะไรเราก็ต้องหาความสัมพันธ์ของมันให้ได้เนี่ยคือคำว่าอนุกรม เห็นปะครึ่งชั่วโมงเอง หนึ่งข้อ
เอา
ครึ่งชั่วโมงเองแต่โจทย์ข้อหนึ่งทำประมาณ2
ไซ เอาไซสอง x คูณหนึ่ง
วันอ่ะ
อะไรนะครับอาศัยอะไรนะลูก
เอาไซสอง x คูณหนึ่งเข้าไปจะได้เป็นไซสอง x ส่วนสองใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคครับ
โอเค คูณหนึ่ง
อาจารย์ขอถาม
ครับ
วิศวะเอาวิชานี้ไปทำอะไร
ไม่ใช่หรอก เพราะว่า มันมีเครื่องทำออกมาหมดอะไอ้พวกนี้จริงๆมันคิดการใช่
ใช่
<laughs> มันมีเครื่อง
ไม่
ผมเห็นพี่วิศวะที่โรงงานเขาก็ใช้เครื่องคิดเอา
หมดแล้วอะ เออ มันก็บอกแล้วมันแค่ฝึกสมอง
อาจารย์ น้อง
สมอง
หนูเรียนไอ้เนี่ยไอ้ลาดกระบังอ่ะมันบอกว่ามันเปิดแอป ใช้เลยมันบอก